ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของครูณิชา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ตัวชอบ ห้าเก้า เจาะ สามเก้า ห้าแปด ห้าหก และ แปดเก้า ชุด สาม ตัว ห้าสามหก และ หกแปดเก้า ตัวกัน ห้าห้า และ เก้าเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูณิชา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ